บทที่หนึ่งกิลนักฆ่า กาวที่สุดในประวัติศาสตร์ พี่ครับ ผมอยากเข้ากิลนักฆ่า เด็กหนุ่มหน้าใหม่ตะโกนเสียงดังกลางกิละ หัวหน้ากิละชายร่างใหญ่ใส่ชุดคลุมดำดูลึกลับแบบคนมีอดีตเงยหน้ามองด้วยสายตากดดัน น้องแน่ใจนะว่าอยากเป็นนักฆ่า แน่ใจสิครับ ผมอยากเป็นตำนาน หัวหน้ากิละพยักหน้าวางเอกสารลงตรงหน้างั้นกรอกชื่อ ต้องกรอกด้วยเหรอครับ เออกิละนักฆ่าเราต้องมีข้อมูล แต่พี่ถ้ากรอกชื่อจริงไปคนก็รู้หมดว่าใครเป็นนักฆ่าอะ บรรยากาศเงียบลงชั่วขณะ หัวหน้ากิละทำหน้าครุ่นคิดสีหน้าเริ่มซีดลงเรื่อย ฮ่าฮ่า เออว่ากูโง่เอง จากนั้น ตูมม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  กิละนักฆ่าโดนหัวหน้ากิละเผาวอดในพริบตา เผากิละทำไมครับพี่เด็กใหม่ร้องลั่น ก็ถ้ามีระบบลงทะเบียนแปลว่ารายชื่อเราถูกเก็บไว้พวกอัศวินต้องรู้แน่ๆว่าเราคือใคร งั้นเราควรหนีไปก่อนไหมครับ เออทุกคนกระจายตัวแผนปฏิบัติการกิละหายตัวเริ่มเดี๋ยวนี้ กิละนักฆ่าสถานะถูกลบจากสารบบ วันต่อมา พวกอัศวินมายืนมองซากกิลที่ไม่เป็นตอตะโก เฮ้ยกิละนักฆ่าหายไปแล้ว สงสัยโดนพลังปริศนาทำลายหรือไม่ก็เผากันเอง พวกมันต้องเป็นปีศาจแน่ๆยืนยันให้ตั้งค่าหัวพวกมันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ค่าหัวของกิลนักฆ่าเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดภาพไปที่กิลใหม่ของพวกพระเอก เอาล่ะกิลใหม่ของพวกเรากิลเงาไร้ตัวตนหัวหน้ากิลประกาศ ทุกคนมองขึ้นไปป้ายหน้ากิละ กิละเงาไร้ตัวตนตั้งอยู่กลางตลาดสด พี่ครับกิละเราลับจริงไหมอะ แน่นอนไม่มีใครสงสัยหรอกดูป้ายสิ มันใหญ่มากครับพี่ นั่นแหละแผนใครจะคิดว่ากิลนักฆ่าจะกล้าติดป้ายขนาดนี้กลางเมือง พี่ต้องไปหาหมอไหมครับ จบบทที่หนึ่ง จรวดเปลวไฟ ติดตามตอนต่อไปกิลลับที่โคตรไม่ลับ บทที่สองกิลนักฆ่าที่ลับจนคนเดินผ่านทุกวัน กลางตลาดสด เมืองหลวง ผู้คนเดินขวักไขว่เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้ากลิ่นปลาสไก่ย่างและเครื่องเทศลอยคลุ้งไปทั่ว และตรงกลางตลาด ตั้งตระหง่านอยู่หนึ่งในกิลนักฆ่าที่ลับที่สุด ป้ายขนาดสิบเมตรเขียนว่ากิลเงาไร้ตัวตนพร้อมไฟนีออนกระพริบ โปรโมชั่นพิเศษนักฆ่ามือใหม่รับดาบฟรี พี่ครับเด็กใหม่หันไปถามหัวหน้ากิละ หืม กิละเรามันดูเป็นนักฆ่าจริงๆใช่ไหมครับ หัวหน้ากิละมองไปรอบๆเห็นพ่อค้าแถวนั้นยืนจ้องด้วยสีหน้างง ฮ่าฮ่า แน่นอน นี่คือศิลปะของการซ่อนตัวแบบเปิดเผย พี่ต้องไปหาหมอจริงๆแล้วครับ ขณะเดียวกัน ที่ทำการอัศวินแห่งเมืองหลวง เฮ้ยกิลนักฆ่าที่เราตามล่าหายไปจริงๆเหรอ ใช่เราสืบมาแล้ว มันไม่มีอยู่ในบันทึกของอาณาจักรอีกต่อไป งั้นพวกมันต้องอยู่ในเงามืดคงสร้างฐานลับสุดยอดแน่ๆเราต้องระวัง พวกมันอาจอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมือง โดยที่เราไม่รู้เลยก็ได้ ตัดภาพไปที่ตลาดสดกิลนักฆ่ากำลังแจกใบปลิวสมัครสมาชิกวันนี้รับฟรีดาบพร้อมคอร์สสังหารเบื้องต้น ในกิละ เอาล่ะน้องใหม่ก่อนจะเป็นนักฆ่า เราต้องมี codename หัวหน้ากิละพูดพลางยืนกอดอก Codename ใช่นักฆ่าต้องมี codename เท่ๆเพื่อซ่อนตัว แต่พี่เพิ่งให้ผมกรอกชื่อจริงไปเมื่อวาน อืม ห้าวินาทีแห่งความเงียบ กูโง่อีกแล้ว ตูมมมม กิละระเบิดรอบที่สอง วันต่อมา เฮ้ยกิละนักฆ่ามันระเบิดไปอีกแล้ว เป็นไปไม่ได้ พวกมันต้องแกล้งตบตาเราแน่ๆยืนยันเพิ่มค่าหัวมันขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าหัวของกิละนักฆ่าเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดภาพไปที่กิละใหม่ เอาล่ะกิละใหม่ของพวกเรากิละไร้ร่องรอยแห่งความเงียบงัน เด็กใหม่มองป้ายตรงหน้า กิละไร้ร่องรอยแห่งความเงียบงันอยู่ข้างโรงเตี๊ยมดังอันดับหนึ่งของเมือง พี่ครับ ว่าไง กิละเรามัน เงียบจริงๆใช่ไหมครับ แน่นอนไม่มีใครสงสัยหรอกเพราะเสียงโรงเตี๊ยมกลบหมดแล้ว พี่ครับตำรวจมาทางนี้แล้ว จบบทที่สอง จรวดเปลวไฟ ติดตามตอนต่อไปกิละนักฆ่ากับภารกิจแรกที่โคตรผิดพลาด บทที่สามกิละนักฆ่ากับภารกิจแรกที่โคตรผิดพลาด กลางดึกในกิละ เอาล่ะน้องใหม่วันนี้พวกเราจะรับภารกิจแรก หัวหน้ากิละประกาศเสียงดังขณะที่สมาชิกนักฆ่าทั้งหมดจำนวนสามคนรวมเด็กใหม่นั่งล้อมวงกันอยู่ ภารกิจแรกเหรอครับเด็กใหม่ตาเป็นประกาย ใช่และนี่คือเป้าหมายของเรา หัวหน้ากิละยื่นกระดาษภารกิจออกมา เป้าหมายสังหารชายผู้มีอิทธิพลอันดับหนึ่งของเมือง เด็กใหม่ตาเบิกกว้าง พี่ครับนี่มันภารกิจระดับไหนเนี่ย ระดับมือใหม่ไง พี่มันเขียนว่าชายผู้มีอิทธิพลอันดับหนึ่งของเมืองนะ ก็ใช่ไงมือใหม่ต้องฝึกกับเป้าหมายที่ยากๆจะได้เก่งเร็วๆ พี่ครับพวกเรามีอาวุธอะไรบ้าง หัวหน้ากีฬาเปิดห่อผ้าตรงหน้า ข้างในคือดาบไม้สองเล่มกับตะเกียบ พี่ครับ ว่าไง นี่มันกิลนักฆ่าแน่นะ แน่นอน พี่เคยฆ่าใครได้จริงๆไหมครับ อืม ห้าวินาทีแห่งความเงียบ โอเคเปลี่ยนภารกิจหัวหน้ากิลฉีกกระดาษทิ้ง เฮ้อ ค่อยยังชั่วเด็กใหม่ถอนหายใจ เป้าหมายใหม่ของเราหัวหน้ากิลหยิบกระดาษอีกแผ่นขึ้นมา ภารกิจใหม่ลอบสังหารเป้าหมายระดับต่ำสุดของเมือง เด็กใหม่ยิ้ม โอเคแบบนี้ฟังดูโอเคขึ้นละ เป้าหมายเจ้าของร้านขนมปัง พี่ครับ อะไรอีกล่ะ พี่จะให้ผมไปฆ่าคนขายขนมปัง ใช่ พี่ครับนี่มันโหดเกินไปแล้ว ไม่หรอกเจ้าของร้านขนมปังนี่แหละเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุด ทำไม เพราะขนมปังของมันอร่อยโคตร ร้านขนมปังกลางเมือง เวลาสองนาฬิกา เงาสามร่างซุ่มอยู่หน้าร้านขนมปัง โอเคทุกคนฟังให้ดีหัวหน้ากิลกระซิบเป้าหมายของเรากำลังหลับอยู่ในร้าน พี่ครับ ผมว่ามันไม่ใช่แค่ร้าน มันเป็นบ้านเขาเลยนะ ใช่เพราะฉะนั้นพวกเราต้องใช้แผนลับสุดยอด พี่มีแผน แน่นอนนี่ไง หัวหน้ากิลหยิบตะเกียบออกมาแล้วทำท่าเหมือนถือมีด พี่จะใช้ตะเกียบฆ่าคนขายขนมปังเหรอครับ ใช่นี่คือเทคนิคลับลอบสังหารด้วยตะเกียบศักดิ์สิทธิ์ พี่ไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหน จากความล้มเหลวหลายครั้ง โอ้โห นั่นมันควรเป็นสัญญาณให้พี่หยุดแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ภารกิจจะเริ่ม เฮ้ย พวกแกทำอะไรตรงนั้น แสงไฟสาดมา ทหารเฝ้ายามเจอพวกเขาแล้ว หนีเร็วหัวหน้ากิลตะโกน ไปทางไหน ร้านขนมปัง พวกเขาพุ่งเข้าไปในร้านขนมปัง ตูมม ประตูพังขนมปังปลิวว่อน เจ้าของร้านสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เฮ้ย พวกแกเป็นใคร หัวหน้ากิลยกตะเกียบขึ้น ขอโทษนะพ่อหนุ่ม แต่ขนมปังของแกมันอร่อยเกินไป ฮะ น้องใหม่ใช้ดาบไม้สู้เลย พี่ครับผมไม่อยากใช้ดาบไม้สู้กับคนขายขนมปัง แต่ยังไม่ทันทำอะไร บังอาจบุกเข้ามาในร้านข้า เจ้าจะต้องชดใช้ เอฟเฟกต์พิเศษเปิดขึ้น บอสหลับโผล่แล้วมาสเตอร์ขนมปังผู้ไร้เทียมทาน พี่ครับเด็กใหม่ตัวสั่น ว่าไง พี่พลาดแล้ว เจ้าของร้านขนมปังเปิดเตาอบออกมา ข้างในมีดาบขนมปังเปล่งแสงสีทอง มะมึงเป็นใครวะหัวหน้ากิลถอยหลัง ข้าคือมาสเตอร์ขนมปังผู้ไร้เทียมทาน เฮ้ย และก่อนที่พวกเขาจะหนี มาสเตอร์ขนมปังใช้ท่าไม้ตาย French toast สายฟ้าฟาดฟาดเข้าใส่ อยู่ใด วันต่อมา พี่ครับ ว่าไง กิลเราถูกหมายจับเพิ่มอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอ้โหทำไมอัศวินเมืองนี้มันทำงานเร็วจังวะ จบบทที่สาม จรวดเปลวไฟ ติดตามตอนต่อไปกิลนักฆ่ากับแผนซ่อนตัวที่โคตรพัง